ค่ะพบกับช่องแม่ออบกกอกนะคะ
มันก็เลยสวย
เจ้าของว่าแซ่บ
ตอนนี้โอ้สตอรี่กำลังทำน้ำพริกซีฟู้ดนะคะเนาะ
ให้แขกสิว่าจังใด
น่าจะไป
เพื่อจะ
แม่ดูผมเคยตามให้รอบให้ให้ชิมรอบหนึ่งแล้ว
เห็นแล้วอร่อยอร่อย
แม
เจ้าของเจ้าของซิมพ่อน้ำตาแตกไทยแขกจักสิแซ่
่
วันนี้หนุ่มหล่อตำส้มตำรับรองแซ่บหลาย
บหรือบ่ ตำซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ทำน้ำจิ้มทำจิ้มยังไม่ได้ตำส้มตำ
จ้า
ตำบักฮุงว่าสัตว์
เช้านี่ โอ้กินข้าวหมาเลยนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ น้องน้องโอ้ใส่ใส่ตอนประแดกนำเดอมาสันตอนยัง
นี่ครับ
บอ
นี่
ไม่ได้ตำส้มตำนะคะ ตอนนี้ตำอันนั้น
โอ้ใครอยากสั่งนะครับ มาสั่งเลยนะครับลุงจิมมี่ตาชาญไลฟ์สดอยู่นาเด้อเพิ่งไปดูมาอ๋อครับผม
นี่
อ๋อเมื่อกี้น้ำมนต์อยู่กับใครลูก
ดู เทคนิค
อยู่คนดีอยู่กับพี่ชายเพิ่น
แน่โอ้เอาก๋วยเตี๋ยวไปส่งแล้วนะครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวไปให้แล้ว แต่ผมยังมีคลิปอยู่แต่ผมถ่ายยังไม่ได้ลงไว้เดี๋ยวผมค่อยลง
สวัสดีครับผู้ช่วยครับสวัสดีครับอ่าผู้ช่วยก็
ค่อยเอาจอบลงให้แม่นุทัพพี
สวัสดีครับผู้ช่วยช่วยมา
มาดูแลแล้วครับ วันนี้เป็นการ meeting นะครับ ผู้นำหมู่บ้านเนาะ
พอผู้ซอยพอผู้ซอย
นะครับ ผู้นำหมู่บ้านนะครับขอหนึ่งจานหลานโอ้ป้าวันเพ็ญบอก
นะโคโลโคเล็ก
โอ้โหแม่แม่ผู้ใหญ่แบบเจาะลึกเลยนะครับใครอยากดูชัดๆไปดูช่องแม่ผู้ใหญ่นะครับ แบบเจาะเข้าไปในโคกเลยนะ
เอาเอาเอาโทษครับเขาไม่ได้โคกเลยไงวะหยอกหยอกหยอก
เอาก็ FC เขาหยอกโอ้ไงเขาจะโดดลงไปในครก
โดดมาลงอะไรโคกเลย
อ่าโอ้จะตำนะคะ โอ้จะเป็นคนตำ
ฝากฝากหน่อยฮะ
ใครอยากให้โอ้ตำก็โดดลงไปในครกเลยนะคะ อ่ะสำหรับใครอยากให้โอ้ตำก็โดดลงไปเลยนะคะตอนนี้
วันนี้สงสารลูกครับ ลูกกินข้าวหมานะครับ
มันแรงมันแซ่บ
สีสงสารยังสมน้ำหนามันเป็นยัง
หนูก็ยังกิน
ไปถามป้าซอเด้อป้าซอทำเยอะๆนะทำให้ผอมเพื่อนนะเอา
จ้า
เออ
ข้าวให้ให้หมาใช่ไหมป้าซอยิ่งย้ำอีกนะ
เออ
ไอเราก็นึกว่ามาแล้วเราข้าวเย็นเราก็จะเอาให้หมาใช่ไหมมาเปิดฝา
เออ
ขอน้ำปลาหน่อยครับ
อ่ะฝากล่อง เอาเอาเอาพอดีมาเลยเอา
โอ้ ยยายหนิงเอาอีกแล้วอ่ะ
ขอขอน้ำปลาหน่อยครับเนี่ย
โอ้ยแม่แม่ลืมน้ำปลาบ่ลูก
บอก
ถ้าแม่แป๊บเด้อ
ครับ
อ้อไม่ได้นั่งเปลตรง
นั่งท่าได้ไหมเมื่อเอาก่อน
อีกจักหน่อย
โทษไม่หนัก
โอ้
แต่ถ้าเราขโมยกลางคืนอีกสองเท่า
เอาฝากนะครับฝาก
โห
ยามวิการ
สูตรสูตร
โอ้ย
งั้นเราก็ต้องเอากลางวัน
เหรอ โอ้
ลุงจิมมี่ขอดูลูกสะใภ้หน่อย ลูกไส้ผมมีอยู่สองคนเหรอคนไหนบ้างเนี่ยต้นสามล้าน เห็นออกข่าว
โอ้
บ่ฮอดดอก
ปล่อยเมื่อคนเด้อไอ้คลิปนี้ผม
โอ้ ยค่ะมันก็ไม่ได้อยู่ที่
ต้นละสามล้านแพงกว่าค่าโตข่อยอีก
ไปไปกลับก่อน
มันอยู่ที่พันด้วยนะลุงจีมันไม่ใช่แบบนั้น
มันไม่ถึงหรอก
ตั้งในเคหสถานตอนกลางวัน โทษปรับเออกลางคืนอีกสองเท่าบอก
ของข่อยสามแสนยังไม่ไผมาแต่งอยู่นี่
โอ้ย โอ้ยสั่นเลย
บอกเป็นแต่ลิโตเถอะเอ่ย
บ่อยสามล้าน เออ
ไม่ไม่แม่
อร่อยค่ะคุณน้องลิน
บอกอีหลีเด้อแม่เด้อเอาเมื่ออีหลีมือนี่
โอ้ยตกเขามันจะมันจะกล้วยด่าง
ไม่รู้จักจริงๆแล้วมันโตขึ้นมามันกินได้ไหมล่ะ
ต้องเหลือเสือ
กินไม่ได้มันเป็นไม้ประดับ
จะไปกินยังไง
ไม้ป่านู่น
จะเอาไปปลูกไว้หลังบ้านได้ไหมเนี่ยแม่ต้นเดียว
คุณสุกัญญามามามากินมะขามมันต้น
แม่อย่าขี้ถี่กันนะเด้อ
เดี๋ยวซื้อให้ดอกกล้วยด่างนะโอ้ย
แค่คอ
น้องเขายังเล็กค่ะโอ้น้องเขายังเล็ก
รู้สึกรู้สึกใบมันจะอย่างนี้หมดเลย
เดี๋ยวนี้มันราคาตกแล้วกล้วยด่าง
อยู่ ฮะ
เขาไม่ฮิตแล้วนะโอ้
เขาไปอันนี้เดี๋ยวนี้เขาไปเอาอันนั้น
มันเป็นกระแสเฉยๆตอนนั้นน่ะ
เขาไปเอาไอ้มันเป็นกระแส
อ่าอะไรนะ
กระแสเฉย
บอลบอลเนาะ
บอลสีแล้วตอนนี้นะ
บอลกะยาดอกสิไฮกะไฮบ่ไฮแล้วก็แล้ว
บ่ได้ให้ดอก
เออ
ตอบเลย
FC ดูแม่ใจร้ายไหม
บ่ได้ให้ดอก
คุณวันธนีส่งมาให้ผมใหม่เด้อ
แล้วค่อยเอาดูก่อนมันจะด่างทุกต้นอยู่บ่หาหนูเบิ่งหันคือบ่ได้ด่างได้ต้นนั่นสึ
อ่า ถ้า ถ้าไม่ส่งมาให้ผม ผมจะบล็อก
แล้วแล้วเห็น
แล้ว
โอ้ยบล็อกโลด
ผมจะบล็อกคุณวันธนีเลย
หมอลำเลยจ้ะต้นอ้อหน้าใสมากขอบพระคุณค่ะ ใช้ TP Skin ค่ะ
นี่นะคะเชฟฝีมือนะคะนี่
อย่าลืมสั่ง TP Skin ผ่านช็อปมา นะคะ
โอ้ทำน้ำพริก
ลุงจิม
ฮะ
บอลด่างก็แถวห้วยกระเสียนก็เยอะอยู่ในบอลด่าง้
โอ ย หาแนวให้ข่อยอีกแล้ว
ห้วยห้วยบ่ห้วยกระซากกระหลายได้บอล
โอ้หวยกระซะ
โอ้ตาอร่อยแท้
ด่าง
อีกวันนี้
โอ้ใส่แล้วบลูกน้ำปลา
จากอยู่ไซหวยกระซะ
ใส่แล้วครับ
เอาห้วยกระซากกระหลังอัน
ฮะ
ไอ้บาวกีอันเด้
บาวกิเหรอ
ไอ้โฮมสเตย์บาวกีอันเด้ห้วยกระซากกันเนาะ
ชูรสใส่เยอะๆเลยโอ้
FC บอกเหรอ
ใช่ ใส่เยอะๆ
เอาใส่ผงนัวมันสิแซ่บอีหลีเด้
ระวังเขาห้องน้ำบ่ท่านเด้อ
ได้หลายแซ่บหลาย
ท่านเบิ่งเอาไม้คีบ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
เอาไม่คีบมาลูกไป
ไม้คีบไว้ใส่
อุ้ย
ไม่คีบกับพ่ออะ
รอบเดียวจบ
อุ้ยย่าย่าซอยซอยซอย
ไม่ไหน
ซอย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 
ทุกคนทุกคน ทุกคนมาดูอันนี้
ซอยซอยซอยนี่นี่น่ากินจังเลยนี่
โอ้ ตอนนี้โอ้กำลังเติมน้ำปลานะคะทุกคนเอาตัวนี้ตัวซอย
แล้วละครับ
เอาแล้วเราบอก
แล้วเหรอลูกนี่ซ่อนนี่ลูกนี่ถ้วยอยู่นี่ด้วยครับ
นี่เป็นตาย่านแท้
ไม่สนกล้วยด่างแต่สนส้มเปรี้ยวค่ะ
โอ้
พี่อนง
ฮันเดฮันเด
กินอะไรแซ่บแซ่บแซ่บต้นอ้อกิน
เตรียมนาจะท่วมด้วยนะครับ
บักขาม
เป็นห่วงมาก
ตกลงยังไงครับ
ๆครับ ขออย่าให้
อ้อกินมะขาม
ตกลงยังไงมันของแท้ไม่แท้นี่
คำทำนายเป็นจริงครับ
แพ้สิ
ของปลอม
ของพร้อม
คุณฟองเบียร์
ของแท้จะมานั่งอยู่ในแบบนี้เหรอ
คุณวันธนี
น่าจะน่าจะไม่ท่วมขนาดนั้นนะคะอย่างท่วมก็ท่วมแต่ข้าวเนาะแต่ถ้าบ้านเรือนนี่นะคะคงจะ
คุณวันธนีว่าไงนะ ถ้าน้องเขาโตพอที่จะลงดินให้น้องเขาจะขยายพันธุ์อีกเยอะค่ะ
ใช่ลุงจิมก็เอาเลย
บอ
ขอบคุณคุณสุรบัวนะคะ FC จากสปปลาว
บ่กว่าเสียวเดี๋ยวนี้
คอยสิเอาเดี๋ยวนี้
คนสิให้จะมาเฝ้าอยู่นี่ล่ะ
ชาวลาวขายได้เป็น
คนเกิดวังคารอยากได้อะไรต้องได้
ต้นละแสน
จริงเห
ถ้าไม่ได้ก็คือ
เลยค่ะ
รอ
ไม่เอา
แม่บีโอ้โหขนาดนั้นเหรอคะ
ต้องให้เพื่อนแม่
มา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 กินสุ่ม
FC
ไม่ต้องให้เพื่อนดับ
โอ้โห
บ่ต้องให้ดอก
ถ้าแพงขนาดนั้นเนี่ย
ให้เพิ่นโกรธแล้วเนาะโอ
อืม
อืม
ส่งมาใหม่เด้อคุณวันธนีเด้อ
ถ้าเราซื้อต้นเล็กๆมามันจะไม่แพงเหรอ
ไม่งั้น
หาอะไร
แม่
ผมบล็อกออก
ลูก
ใหญ่ซื้อมาต้นละจักบาท
จากช่องเด้อ
เอา
ไม่ได้ซื้อค่ะวันธนีส่งมาให้นะ
โอ้
บอกเลย
ส่งมาให้จนมันยุบแล้วแม่ก็เลยเอ่อเอาไอ้ใบมันออกหมดเลย
จ้าลุงหนูเกิดวันอังคารค่ะเอา
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วมันมันถอดยอดใหม่ใช่ไหมนั่นน่ะ
คุณวันธนีไอเดียส่งมาใหม่เด้อแม่ไม่ให้ครับแม่
จ้า
มามามากินอันนี้
ผู้ใหญ่ไม่ให้เด้อแม่ผู้ใหญ่ไม่ให้
มากินอันนี้
ตำหมักฮุงแซ่บ
ส่งมาใหม่
ก็ถามวันธนีเลยว่าเขา
บ้านไร่ภูหลวง
โอเคครับเรียบร้อยแล้ว
จะให้ไหมล่ะนั่น
พันอ๋อคุณวันธนีให้ไหมให้ไหมให้หนึ่งต้นไหมตอบ
เอา
ถามมาเลย
ตอบ หนูสั่งจองค่ะลุง
อ่าตอนนี้ป๊กเป๊กป๊กเป๊กแล้วนะ
ก็ว่าจังสั่นบัดนี้
โอ้ถึงถึงได้เราสั่งหันกัน
คือตอบคือตอบบทถือคำถามบัดนี้
เมียมาแล้วเมียมาแล้ว
ดังอะไรกับต่างอะไรกับคุณวันธนีอ๋อคุณ คุณวันธนีนี่เพิ่นเป็น FC ที่
คลิปนี้ก็
นี
ส่ง่เอ่อ
ปกเปกปกเปกกันเด้อ
คุณพ่อขอชิมหน่อยคำหนึ่ง
ต้นนี้มาเนาะ
จ้า
นี่
แม่น้องอ้อทนไม่ไหวแล้วขอซิมก่อนคำหนึ่งว่าสั่น
มามาชิม ชิมให้ FC เบิ่ง
ซีฟู้ดซีฟู้ดนะคะ โอ้ทำแล้วนะคะทุกคน
อ่า
เอาหอมใส่อยู่บ่ลูกคนเดียว
FC ก็จะกินกับต้น
บอครับ
เอาส่งแต่รูปตุ๊กตา
อ้อเด้ อ
น้องพลอย
มาป่ะนี่บ่กล้าตอบ
ลองลองมาจิ้มน้ำจิ้มน้องอ้อดูสิอร่อยไหม
คุณวันเพ็ญ คุณวันเพ็ญเออ
จริง
ไม่มีใครช่วยผมเลยเนาะไม่เอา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 
จริง ๆ แล้วหนูมีอะไรนะได้อยู่แล้วลุงจิม
ตอบแล้ว ตอบว่าไงครับ ไม่ให้โอ้ไม่ให้บล็อกเลยนะนี่
อืม อุ๊ยอร่อย
ร้องไห้เลย
อร่อย
ลุงจิมมี่ก็ร้องไห้เอ๊ะอยากได้ร้องไห้
ขำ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 
ฝีมือหมัก
เลยโอ
อุ้ย
หมั้กเนื้อหมูของอ่า
ย
โอ้ยมันใหญ่โพดย่า
พ่อผู้ใหญ่แซ่บมาก
ไม่ย่านิงเจ้ามันมันบอกเข่าว่ามีหน่อย
แล้วแต่แม่กับพ่อค่ะโอ้ก็
นี่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอยู่ที่ถ้วยพี่โอ้ไหมลูก
แล้วแต่แล้วเพิ่นกระเตะเขาโกเพิ่นแล้วบ่ได้ของเพิ่นดอก
เนี่ย
อุ้ยแสบอีหลี
ลองชิมเลย
เธอค่ะคุณฟ้า
น้องพลอยอะไรนะ
ยำได้บ่น้องพลอย
ขาย
แจ่วนี่โอ้
ฮะ
อร่อยพี่ปูคือหมูย่าง
โอ้นี่เขา โอ้เขานี่ทำแจ่วนี่อร่อยมาก
อืม โอ้ยนะคะ
ยาบใส่น้องพ่อก็จนดึงตึดตึด
คุณวันทีบอกว่าแล้วแต่แม่แม่ไม่ให้ครับ แม่ใจร้ายครับ
อ่าลุงจิมลองชิมแล้วนะคะ ตอนนี้
อร่อยไหมน้องจิม
แล้วบริ
มันต้อง
ยังไม่ได้
ซิมเลย
มันต้องซิมค่าเขียง
กินเลย
อ่ะซิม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 
เนี่ยทางแซ่บบ่อืม
ซิมข้าเขียงอีหยังกันเนาะ
อ่าสวัสดีครับพี่เอช
ผู้ใดกระจุกผู้ใดกระจำ
แซ่บ
ต้องยกนิ้วให้โอ้นะคะแจ่วซีฟู้ดเนาะ
อืมอีหลีแบบแซ่บอีหลีแบบบ่นัวเว้ย
เพื่อนพลอยต้องโชว์ทำไข่
คุณโย่งบอกว่าสวัสดีแม่ออฟ
ทำไมไม่นัว
เจียว
อะไร
ดาวอีกหนึ่งเมนู
สวัสดีค่ะนะคะยูยูนั่นน่ะ
คุณปูจุ๊บ
เปิ้ลทำไข่เจียวสูตรใหม่นะคะ ไปทอดไข่ขาวก่อนแล้วเอาไข่เหลืองลงไปมันก็ไม่ติดกัน
ใครทำให้
น้องพลอย
ทำขาหนูแตก
คุณเตวะ
เอ้าก็ที่ไม่ไม่แตกไง
ชอบไว้เนี่ย
ขับเร็วมาก
นี่ราคาดี
ระวังมันคว่ำนะ
หืม
บอลสีเป็นแสน
เออเว้ย
บอลสีเหรอตอนนี้บอลสีมาแรง
จ้ะ เจ็ดหมื่น
โอ้
แปดหมื่นเจ็ดหมื่นเก้าหมื่น
ไปหาบอลสีเอา
นี่อยู่บ้านประหวังนั้นรุ่นนี้นะ
ใช่
เออรุ่นนี้นะเฮ้ยนะแม่ใหญ่เนาะ
นี้
อันนี้ละนี่
รุ่นนี้มันแบบ
อืม
ห้าพันอันนี้นะไม่แพง
ห้าพัน
ไม่แพงเท่าไหร่
อืม
แซ่บ
บอลสีก็เจ็ดหมื่นเป็นสองหมื่นห้าผุนได้ล่ะโห
แม่ใจดีค่ะลุงจิมมี่แต่น้องโตเมื่อไหร่จะลายเยอะแต่อยู่ที่การดูแลบ่แม่จังซานบ่ได้ให้ตอบจังสั้น
ใช่ นี่นะเอาเสียงวันออนะกินกรอบๆแท้
ตอบว่าให้หรือบ่ให้ เออ
แซ่บไหมครับน้องพลอย
เฮ้ย
คำตอบไม่ถูกตรงประเด็น
คือ
เดี๋ยวต่อไปเอาคลิปต้นอ้อนะวันนี้
เลยอ้อมไป อ้อมไปสงขลาปัตตานีไป
ตอนตอนตอนนี้น้องพลอยอดใจ
คลิปนี้ขอ
สงขลา
ไม่ไหวนะคะ
จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ปัตตานีแล้วก็มาก
เห็น
เจอกัน
กอก
น้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะ
คลิปหน้าค่ะ
อ๋อถามมันธนีว่า
ซอยไปจิ้มไปเลยนะคะ
สวัสดีนะคะช่วยกด
ให้ไหม
ตอนนี้
ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ก็ไม่ให้ให้หนึ่งต้นผมก็จะเอากลับไม่ให้ก็ ไม่เอา
ค่ะ